เมื่อที่ประชุมสสพรรคประชาชนยังไม่มีข้อยุติ ว่าจะโหวตสนับสนุน นายอนุทินชาญวีรกูล จากพรรคภูมิใจไทย หรือนายชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ทำให้การเลือก นายกรัฐมนตรี ในสภาผู้แทนราษฎรต้องเลื่อนออกไปหรือยืดเยื้อออกไป จากการที่นายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ออกหนังสือล่วงหน้า เชิญประชุม ในวันพุธที่ 3 วันพฤหัสที่ 4 และวันศุกร์ที่ 5 กันยายนไว้ล่วงหน้า แต่ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้ โอกาสจะเลื่อนไป สัปดาห์หน้า หรือเลื่อนอีกต่อไปมีสูงมาก เป็นโอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเปิดดีลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม หานายกคนกลางมา ซึ่งทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยยอมรับได้ นั่นก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพรรคประชาชนไม่ตัดสินใจ เลือกใครคนใดคนหนึ่ง การเมืองถึงทางตัน วันนั้นก็อาจจะได้บุคคลที่ พรรคประชาชนไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นต้องรีบตัดสินใจ จะเอาอย่างไรเพื่อให้ประเทศมีทางออก และก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนต้องการครับ